สวัสดีครับ เรามาอยู่กันในรายการ FOLKREACT!!
<laughs> That's my kid, boy. Okay, yeah. K is on the top, man. K S K S K S K Yeah, yeah, yeah.
ครับวันนี้เราจะมา React กัน วันนี้ไม่ใช่การ React จัดอันดับนะครับ จะเป็น React เกี่ยวกับเพลงใหม่ครับ ในช่อง Channel KYOSUAY Family นะครับ ก็คือเพลง KYOSUAY นั่นเอง ที่มีการขับร้องหรือว่ามีการทำ produce นะครับของคาริ CNX นั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เหมือนเดิมขอขอบคุณสปอนเซอร์นั่นก็คือไม่มีเหมือนเดิมนะครับ ก็ EP นี้ก็ยังไม่มีเช่นเคยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์นะครับ ยินดีต้อนรับเลยนะครับ สามารถติดต่อมาได้ใต้ description เลยนะครับ ก็เรามาลองคุยกัน อยากมีสัก EP หนึ่งที่มีสปอนเซอร์นะครับ อยากรีวิว อยากมากๆตอนนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับสปอนเซอร์นะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาก็เรียนเชิญเลยนะครับ มาต่อกันเรื่องเพลงนะครับ ก็วันนี้เราจะไป react เพลงกันเนาะของ KYOSUAY นะครับ ในช่อง KYOSUAY Family นั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่าเพลงมันจะมันแค่ไหน หรือว่าเพลงมันจะมีกิมมิคอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราไป react พร้อมๆกันหรือไปชมพร้อมๆกัน let's go ไปมาเรามาฟังเพลงไปพร้อมๆกันนะครับ let's go เชียบางนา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 
รอยบาดแผลที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา เคยอ่อนแอและแพ้ตลอดทุกเส้นทาง ไม่เคยแค้นอะไรที่มันเคยแล้วมา แล้วพวกมึงจะเอายังไง
โอ้
พวกมึงก็ว่ามาร้องเด้มึงจะเอายังไงก็บอกพวกมึงให้มึงรีบพร้อมเด้กูจะเอาให้ตายพวกที่ทำกูไว้กูเอามึงร้องอีก
เจ็ด
แล้วมันเป็นยังไงที่พวกมึงเห็นว่าพวกกูซ้อมอีกในวันที่ฟ้าสลายกูจะให้มึงเห็นว่าใครของจริงไม่มีวันที่พวกกูนั้นจะหายไปจากเมืองใหญ่และกูไม่มีวันที่จะดับสลายมึงมาร้องใหม่
โอ้ แพ้เหรอ
กี่บาดแผลที่ต้องแบกมา และเรื่องราวที่มันร้ายร้ายแค่กอดคอสู้ไปพร้อมกันความทรมานมันจะสักเท่าไรถ้าพวกกูนั้นไม่เลือกที่จะเดินต่อ
เจ็ดขนลุกเลยว่ะ
เรื่องราวหลายๆ
ขนลุกจริง
ให้มันสลายไป หายไป หายไป และกูจะเริ่มใหม่ถ้าวันนี้กูยังหายใจ
เจ็
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล
ด
เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อน
เชลีมาก็เท่
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เจ๊ 90
yeah.
และรอยบาดแผลที่มันช้ำข้างใน อยู่ข้างใน อยู่ข้างใน
เอ๋หมองโคเท่อะ
มึงจำชื่อพวกกู
เย็นหมองโคเท่อะ
กูเขียวสวย
วากด้วยว่ะ วิ เปลี่ยนเมโลดี้
That's my turn boy.
This my turn boy.
Yeah. K is on the top man. K S K S K S K yeah yeah yeah. Just so we get the read they call me the better ธุรกิจที่เข้ามาได้ call me the chest
โอ้เอ้ยสีขาว
มึงก็ได้แต่พูดหุบปาก motherfucker และพวกกูทำจริง
อุ้ย แลนทองหล่อ
no cap and no fake ในขณะกูพูดแค่นี้ไม่ check one two และก็โดนกันเหยียบทุกทางโดนทุกแกเป็นศัตรูแต่พวกกูก็ยังไม่ถอยเพราะ
อุ้ย คุณ ใครวะ
believe in my crew โดนหลังกันตั้งกี่ครั้งพวกกูจะสู้เพราะแก๊งกูคือเคียวสวย God damn กูไม่สนคำด่าเพราะมีหลายคนต้องดูแลและกูไม่ต้องมาโม้สวยรู้และดูแพ้คิดไปตีแล้วก็ทำต่อและเก็บคำด่าเป็น
ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ เจ็
feedback และกว่าที่จุดนี้มันไม่ได้ง่ายเดินกันมานานและไม่ได้ไปทุกอุปสรรคที่พวกกูเดินก็ต้องไปถึงกับอันตรายไม่มีสักวันที่กูจะตายมีแต่พอให้พังทลายคิวสวยขอเพียงแค่กอดแค่นี้พวกกูก็สู้ต่อไปสัตว์
ด คิวคิว
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล
โอ้ฟอร์มแล้ววะ
เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อน
เย
เอาไป้ก่อนเอาไปก่อน yeah.
รีมัส โอ้ บูมบูมบูม เอ๊ะ
และรอยบาดแผลที่มันช้ำข้างใน อยู่ข้างใน อยู่ข้างใน มึงจำชื่อพวกกูไว้พวกกูเขียวสว
โอ้โหท่อนว้ากมันได้มาก
ย พวกกูเขียวสวย Let's go พวกกูเขียวสวย
เย้พอร์ตมาแล้ววะ ปอร์เช่ปอร์เช่
ไม่ว่าเส้นทางพวกกูมันจะไกลแค่ไหนแต่กูจะไปให้ถึงเว้ยไอ้เหี้ยไม่ต้องถามถึงความรู้สึกกูพวกกูพร้อมกันมาตั้งนานแล้วไอ้สัตว์ KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล
อุ้ย ท่อนนี้เฟี้ยวขนลุกจัดเฮ้ย คนหล่อ
เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน yeah.
โอ้ยอโลนมาวะ ผมก็ว่าอยู่หายไปไหน
และรอยบาดแผลที่มันช้ำข้างใน อยู่ข้างใน อยู่ข้างใน้
เย
มึงจำชื่อพวกกูไว้พวกกูเขียวสวย
โอ้ Shit
K is on the top man. K S K S K S K J J J.
ไอ้เชี่ย อุ้ยขอโทษที่หยาบคายนิดนึงแต่มัน อ้าว ช่วง ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับหลังจากที่ได้ดูผมได้มีการตอน meeting เนี่ยเขาเรียกว่าตอนถ่ายเขาเรียกว่าอะไรมีเปิดกล้องนะครับได้มีการฟังไปแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นกิมมิคหลักขนาดนี้ไม่ได้แบบฟังสดๆดูสดๆเพราะว่าดูจอผ่านจอเล็กเนาะแต่พอมาดูผ่านจอใหญ่นะครับ เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องเนื้อเพลงนะครับเรื่องเนื้อเพลง ต่างๆเนี่ยมันเป็น เรื่องราวของ KS นะครับไหลตั้งแต่มาของยุคบอสกระหล่ำเลยก็คือเป็นยุคเรื่องราวที่ไหลมานะครับมีเนี่ยฉากแพ้ฉากอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมรู้สึกว่า เนื้อเพลงของเขาเนี่ยค่อนข้างดี มากนะครับผมชอบอยู่ท่อนหนึ่งจะเป็นช่วงนี้ช่วงเนี้ยเอานี้แค่ท่อนเพลงก่อนนะ
และพวก
มันจะเป็น
ลอย
ช่วงนี้
พวกกูแก้ว
ลองฟังนะ เปลี่ยนเมโลดี้ เนี่ย
That's my cat boy.
โอ้
Okay.
เนี่ยคือช่วงของแบบ โอเค ผมส่วนตัวนะครับก็รู้จักเพลง ร็อกแนวร็อกมาแต่ว่าก็ไม่ได้ซึมซับขนาดนั้นแล้วผมรู้สึกว่าเวลามันเยอะอาจจะเอียนมีการสลับเมโลดี้เว้ยสลับแบบ โทนเพลงอ่ะเป็นแรปเข้ามานะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันเข้ากันมาก มันเชื่อมกันไปครับมันเชื่อมกันไปเลยพอมันเชื่อมไปเนี่ย ไม่พอมีตบท้ายเนื้อหาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นเนื้อหาเรื่องราวเนอะมันดีทั้งหมดเลยมันดีทั้งหมดจริงๆแล้วพอมันมาจังหวะนี้ครับ
พวกกู
ไกลแค่ไหนแต่กูจะไปให้ถึงเว้ยไอ้เหี้ยไม่ต้องถามถึงความรู้สึกกูพวกกูพร้อมกันมาตั้งนานแล้วไอ้สัตว์
เนี่ย ช่วงสุดท้าย เดี๋ยวลองฟังนะ
KS พวกกู KS
คือเหมือนมันเนี่ยฟังอีกรอบก็ขนลุกคือมันเหมือน ไล่จากเลเวลเนาะเป็น volume ที่ เอามาปุ๊บว้ากพอจะขึ้นมาหน่อยนึง ตัดมาแรปให้มันอินเข้าไปอีกพอเริ่มไหลเริ่มไหลแล้วมันเป็นเขาเรียกว่า rhyme ช่วงสุดท้ายหรือว่าเป็นเนื้อเพลงช่อนช่วงสุดท้ายอ่ะผมชอบมากเลย KS ผม KS เนี่ยมันแบบ โหเชี่ย มันทำให้ feeling ในการฟังเพลง มันค่อนข้างสูงนะอันนี้แค่เพลงอย่างเดียวนะเนื้อเพลงเกี่ยวกับตัวเพลงหรือว่าเทคนิคการร้องการทำเพลงออกมาเนี่ย ผมว่ามันออกมาได้ค่อนข้างดีมากดีจริงๆครับดีจริงๆเลยเรารู้สึกว่ามันเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ ไม่ใช่แค่การแค่เล่าเรื่องราวเฉยๆแต่มันเป็นเพลงคุณภาพเพลงหนึ่งเลยที่ทำออกมาได้ดีมากๆผมรู้สึกว่าโอ้ ชอบว่ะชอบเลยฟังแล้วรู้สึกชอบมากๆนะครับอ่ะมาต่อของเกี่ยวกับเรื่องของ วิดีโอนะครับหรือว่าภาพเรื่องราวต่างๆนะครับอันนี้ผมขออนุญาตปิดเนื้อเพลงไปเลยแล้วกันนะคือเรื่องราวเนี่ยมันเล่ามาทั้งหมด ลองดูนะครับผมเปิดเพลงคอน้อยๆนะครับเนี่ยมันเล่ามาทั้งหมดเนี่ยว่ามันมีเหตุการณ์เนี่ย แล้วถ้าทุกคนสังเกตนะทุกคนสังเกตทุกๆเรื่องราวนะครับจะสูตรไม่เหมือนกัน ถ้าใครเป็นแฟน KS จะรู้หมดเลยว่าเอ้ยเหตุการณ์นี้เกิดมาจากแก๊งไหนอะไรยังไงเนี่ยมันก็แบบทำเป็นเรื่องราวที่เรียวอะว่าเนี่ยอะจังหวะเนี้ยแพ้ส่วนตัวประสบการณ์ผมยังไม่เคย ผมเคยดูแต่ว่าไม่เคยเข้ามาสัมผัสจริงๆ เนี่ยพอแบบผ่านมาเนี่ยแพ้ แล้วก็ต้องรู้สึกว่าแบบ บอสหลับไม่ยอมแพ้เนาะมีเฮดอยู่3คนหรือว่าเพื่อนที่เหลือณตอนนั้นอยู่ไม่กี่คนมาร่วมกันนะครับเนี่ยแล้วก็มีการเนี่ย เอาคนเพิ่มเข้ามาแล้วทำได้ดีมาก แบบเป็นฉากมารับอะมารับว่าเอ้ยเข้ามาอยู่ร่วมแก๊งด้วยกันเว้ย แล้วที่พีคกว่านั้นคือ มันดู smooth มากคืออะไรรู้ป่ะแชท เดี๋ยวดูนะแชทเนี้ยปุ๊บ ไอ้เหี้ย ขนลุกต่ออีกว่าแบบ อุ้ยเขาตัดต่อทำวิดีโอดีมากๆนะครับเรื่องเขาเรียกอะไร เรื่องราวมานะครับเริ่มรวมกัน แล้วไล่นี่เริ่มไล่แล้วเขาเรียกว่าเริ่มสร้าง story นะครับเริ่มฝึกฝนพัฒนาตัวเอง ก้าวข้ามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆค่อนข้างดีนะครับเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเนี่ย ช็อตแรปที่ทองหล่อนะครับ ก็คือเราเล่นนะครับกับ OS นั่นเองนะครับก็คือเป็น OS ที่เรามีฉากเมื่อกี้อันนี้ก็ในฉากนี้เลยนะครับฉากนี้เลยนะครับ ถ้าจะให้เลียวอีกนิดเดียวนะเหลืออีกนิดเดียวอย่างเดียวคืออะไรรู้ป่ะแชท คือตัวผมอะไปนอนอยู่ข้างตรงนู้นข้างบนตรงนู้นเนี่ยนะตรงนู้นน่ะ นั่นแหละคือมีกูอยู่อันนั้นคือเลียวเลยเพราะผมไปยืนเสือกอยู่ครับตอนนั้นผมไปยืนเสือกอยู่ตอนนั้นเลย ผมก็จะเลียวขึ้นแต่ก็ <laughs> อันนี้ตลกตลกแต่ก็สนุกครับ สนุกมาก เนี่ย แล้วช็อตนี้ ผมให้คิวเลยแบบคิวเลย คืออะไรรู้ป่ะ มันเหมือนแบบเป็นการปูมารับ ตัวละครลับที่เหลือนะครับ มีเรียวเซน วินเทอร์เฟล คุณอาจจะรู้เรื่องกิตติศัพท์ของเรียวเซนอยู่แล้วนะครับที่เคยเล่นหรืออะไรเงี้ยหรือความดุดันนะครับความโหดของเรียวเซนมีตัวผมเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็คือแบบ เชี่ย เอามารวมกันนะครับแล้วตัดมาฝั่งนี้ มี one shot เข้ามาอีก โอ้โหแล้วช็อตสุดท้ายที่คิวเลยนะที่ผมรู้สึกว่าแม่ง เชี่ยเท่มาก บอสมายืนรับ นี่ ช็อตยืนรอไม่ขนลุกอีกรอบคือขนลุกไม่หยุด นี่ครับเดี๋ยวรอดูนะครับพวกเรลเซนเหรอวินเทอร์เฟลเหรอ โอวันช็อตเหรอนะครับมาจากต่างเมือง มี OS เนี่ยวันช็อตเนี่ยนะครับ น่าจะอยู่เมือง KK อยู่แล้วเรลเซนเนี่ยมาจากมัลติเวิร์สนะครับหรือมาจากเมืองหลวง ก็มาจากเมืองวอตนะครับวินเทอร์เฟลมาจากอีสเรียวนะครับก็เอามารวมกันแล้ว กลืน เป็น KS เท่ปะเยอะก็เท่อะ เท่จัด ไม่รู้จะหาคำบรรยายยังไงกับ MV ตัวเนี้ยแบบ ดูแล้วรู้สึกอินอะในหลายๆ MV นะที่ผมเคยดูของแก๊งอื่นๆมาก็ดีแต่อันเนี้ยเหมือนตัวเราอยู่ในนั้นด้วยแล้วเรายิ่งอินมากๆนะครับยิ่งพี่แชท KS เนี่ยจะยิ่งผมว่าน่าจะยิ่งอินกับเรื่องราวทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แบบ ผมก็รู้สึกว่ามันเฟี้ยวอะ เนี่ย คนอื่นเนี่ยเพื่อนบอสหล่ำนะครับ มาเพื่อนก็หล่ำเข้ามาเนี่ยก็พอมาเปลี่ยนสูตรเนี่ย เท่ปะ เดี๋ยวดูนะช็อตนี้ ปั๊บ เนี่ย มีเพื่อนบอสหล่ำนะครับมีมาโคตรมีแมรี่นะครับมีพี่สิบทิศ โหแม่งทำแบบ ลงตัวจัดๆแล้วก็ช็อตนี้นะครับ เนี่ยไล่ทุกแก๊งเล่นทุกแก๊ง คุณจะเห็นนะสีแต่ละแก๊งนะครับไม่เหมือนกัน เพราะไปเล่นมาทุกแก๊ง เนี่ย เฟี้ยวจัด เฟี้ยวจริง แล้ว ผมว่า MV ตัวนี้แม่ง ไกลอีกไกลไปอีกไกลนะครับ ไปอีกไกลแต่ผมขอทิ้งท้ายอยู่เรื่องเดียวเลยนะ เรื่องเดียวเลยอ๋อนี่มีกิมมิคสุดท้ายนิดนึงก็คือเรียกพี่อโลนมานะครับ แล้วมาเปลี่ยนอะมาเปลี่ยนกันนะฟึบ เปลี่ยนสูตรนะครับเรียวเซนอีกหนึ่งคน เฟี้ยวมากแล้วก็กิมมิคสุดท้ายอันนี้ ติดนิดเดียว ถ้วยมันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ แชท ถ้วยมันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ สามารถจับ กูแค่จับขวดน้ำกูยังสั่นดึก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 เลยแต่แบบ มันเบาเหรอวะโอ้จับขวดน้ำจะหล่น ตลกตลกหยอกหยอกนะครับหยอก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 ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ก็เฟียวครับเนี่ย แบบ ดีมากครับ ถ้าสำหรับผมนะ อันนี้ ไม่ได้อวยแก๊งตัวเอง แต่ถ้าเป็นเพลงเนี่ยผมให้ 9.5 เต็ม 10 9.5 เต็ม 10 ครับ ทำไมถึงให้ 9.5 เต็ม 10 เพราะว่าผมชอบทุกอย่างนะครับ ผมอินกับ KYOSUAY ไปมากๆ ผมรู้เรื่องราวทุก story ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ เคยดูย้อนหลังมาหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าพี่แชทจะส่งมาให้มากแค่ไหนก็ดูหมดนะครับ แล้วก็ มาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ อยู่ในแก๊ง KS นะ ได้ผ่านเรื่องราวต่างๆ หรือว่าเจอเรื่องราว story ต่างๆ ไปกันด้วยกับ KS นะครับ ผมก็รู้สึกว่าอินกับเพลงมาก ส่วนอีก 0.5 ทำไมหายไปนะครับทำไมเป็นเต็ม 10 0.5 นี่เป็นความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลเนาะสำหรับผมเนี่ย ผมก็เลยหักนิดหน่อยนะครับ เรื่องภาพต่างๆ แต่คือ 9.5 นี่ก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ แนะนำนะครับ แนะนำว่าให้ไปดูให้ไปฟังกันนะครับ เพลงติดหูมาก เพลงติดหูมาก ยิ่งช่วงไหนนะครับ นี่ช่วงนี้เลยช่วงนี้เลยช่วงนี้เลย ช่วงนี้เลยผมชอบมากนี่นะฟังนะ ลองฟังนะ
และพวกกูแค่
เนี่ยและพวกกูแค่อยู่เมืองข้างในอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับแล้วพวกกูแค้น เอาไว้ข้างในนี่นี่ <laughs> พอมาคืออันนี้อันนี้คืออันนี้แบบชอบมากชอบมากๆชอบสุดๆเลย แม่งติดหูมากครับ ประมาณนี้ครับรีวิวประมาณนี้ละกันนะครับ
K S K S K S K J J J.
เอาละครับก็จบกันไปนะครับกับการรีวิวเพลงนะครับของ KYOSUAY ในช่อง KYOSUAY Family นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ายังไม่ได้ฟังจริงจังนะครับหรือฟังไปเมื่อกี้อยากไปดูเองฟังเอง แนะนำครับช่อง KYOSUAY Family นะครับช่องนี้นี่เองนะครับคุณสามารถกดเข้าไปดูได้เพลงตอนนี้กำลัง run มากๆนะครับ run มากๆยอดวิวก็ตอนนี้นะครับปาไปเท่าไหร่แล้ว ปัจจุบันนะครับที่ดูคลิปนะครับก็ 8,800นะครับจะถึงหมื่นเลยนะครับภายใน 1 วันก็ค่อนข้างไวมากๆนะครับเพลงนี้ก็น่าจะติดเป็นไวรัลแน่ๆเลยก็คิดว่าน่าจะติดเป็นไวรัลแน่ๆก็โอเค ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับการที่เข้ามาดู FOLKREACT ใน EP นี้นะครับก็เป็น EP พิเศษละกันเนาะก็ในการมา React เพลงของแก๊งตัวเองนะครับแก๊ง KYOSUAY นะครับก็สำหรับใครนะครับจะเป็นสปอนเซอร์เข้ามานะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสามารถติดต่อใต้ description ด้านล่างได้เลยนะครับติดต่อเรื่องโฆษณาทุกอย่างนะครับก็เชิญเข้ามาพร้อมที่จะรีวิวแล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่แชทขอบคุณแชทชาว KS หรือว่าคนอื่นที่เข้ามาดูด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยแล้วกันนะครับ KS Family ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หรือพัฒนาคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนครับคืนนี้ฝันดี